สวดมนต์มาได้สี่ปีแล้วครับหลวงตา อ่า ถ้าเป็นเรียนก็จบปริญญาตรีไปแล้วก็คือสวดเช้ากลางวันเย็นแต่ทำไมมีความรู้สึกว่าจิตตัว ผมเองเนี่ยเหมือนไม่มีกำลังเลยครับหลวงตา จะทำยังไงให้ก้าวผ่านจุดนี้ไปได้ให้จิตมีกำลังแข็งแรง
จิตมีกำลังคือจิตมีสายใยกับไตรสรณาคม สายใยกับพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ ตั้งแต่อดีตปัจจุบันอนาคต คือที่ผู้มีกำลัง พอมีกำลังนะมันก็มีกำลังเสริม อาหารเสริม ในมนุษย์เนี่ย ทุกว่าอาหารเสริมมาจากไหน เออถ้าคิดได้ก็เก่งนะเนี่ย
ครับ
อาหารเสริมมาจากเทวดา
เทวดาเทพพรหม
เทวดาเทพพรหมมนุษย์ทั้งหลายที่มองเราแล้วรู้สึกดี มองเห็นแล้วสาธุ เทวดาก็อยู่ใกล้ๆเรารับบุญจากเราไปอาหารเสริมนั้นน่ะ
ครับ
แล้วกลับมาที่เราอีกโอ้โหคิดดู อาหารเสริมมีทั่วไป
อืม
กินอาหารแล้วมีอาหารเสริมเข้ามาอีกโอ้ ถ้าไม่เข้าใจแล้วไม่รู้จะทำไงแล้ว เพราะนั้น ท่านมาอยู่ที่นี่หรืออยู่สาขาของถ้ำเมืองนะทั่วไปเนี่ยท่านจงภูมิใจนะ ภูมิใจในชาตินี้โอ้ หลวงปู่เลี้ยงดีมากนะไม่ทำอะไรเลย ให้กินนอนสวดมนต์เราพิจารณาจริงๆเอ๊ะ ท่านคิดยังไง ท่านพิจารณายังไง เออ
ครับ
เราย้อนดูเดี๋ยวท่านพิจารณา พิจารณาได้ไง ท่านพิจารณาไก่ทุ ไกลมากเลย ท่านต่อหนอพุทธภูมิปัจเจกภูมิหรือหัตถภูมิเนี่ยประมาณไม่ได้
ครับ
โพธิสัตว์องค์หนึ่งเนี่ย คนที่ตามถ้ำองค์ เยอะแยะเนี่ยยิ่งวิทยาธิกาเนี่ย ท่านสร้างโพธิสัตว์สร้างพระพุทธเจ้ารุ่นหลังได้เนี่ยไม่มีประมาณนะ สร้างปัจเจกไม่มีประมาณนะ แล้วสร้างผู้ที่จะพ้นทุกข์ในอนาคตนี่ไม่มีประมาณแล้ว เพราะนั้นพื้นฐาน เนี่ยที่ท่านสอนนะคือกินนอนสวดมนต์นะ ร้อยคนอย่างน้อยๆกับสิบยี่สิบก็คงได้แล้วล่ะ
อืมครับ
ร้อยคนเนี่ย คือเขามีประโยชน์กับตัวเองแล้ว ในอนาคตเขามีประโยชน์กับตัวเองเขาก็มีประโยชน์ในการเวียนว่ายตายเกิดในอนาคต ส่วนหลวงพ่อก็ไปแล้ว ท่านไม่เกิด <laughs> ท่านก็ต่อ
ครับ
ต่อไปเรื่อยๆนะ ท่านที่เรียกว่าหน่อพุทธภูมิ
อืม
หน่อมันยังมีขึ้นเรื่อยๆอ่ะ ต้นกล้วยถ้าไม่ถอดหน่อก็ตายหมดแหละ
ครับ
ต้นไผ่เนี่ยถอดไปเรื่อยๆพอออกดอกก็ตายหมด ตายทั้งต้นเลย เคยเห็นต้นไผ่ตายไหมตุ
ครับ
นั่นน่ะตายทั้งต้นเลย
และการที่เราจะตอบแทนบุญคุณของหลวงปู่หลวงตาได้ดีที่สุดนะครับ
สวดมนต์ ตอบแทนบุญคุณคือสวดมนต์ เวลาสวดท่านก็อยู่กับพุทธมนต์ อารมณ์ท่านก็อยู่กับพุทธมนต์ อารมณ์ท่านก็ห่างจากความรู้สึกที่ไม่ดี ท่านห่างจากกิเลสตัณหาอุปทาน ชั่วระยะเวลาที่ท่านสวดนั่นแหละเห็นไหมถ้าไปด่าใครก็ไม่ได้แล้ว ถ้าไปทำอันตรายใครก็ไม่ได้ ท่านคิดได้นิดๆหน่อยๆแต่ท่านเพลินไปเรื่อยๆถามว่าปิดสนิทเลยตอนนี้ เหมือนร้องเพลงเลย นอนที่ไหนนั่งที่ไหนก็สวดนั่งคนเดียวก็สวดมันเพลินนะ แป๊บเดียวเอ้า จะตายแล้วเนี่ย จะเปลี่ยนร่างแล้วเนี่ย โอ้ร้อยปีสี่หมื่นวันนะ วันยี่สิบสี่ชั่วโมงนี่จะอยู่กี่วันนะเนี่ย ไปแล้วเนี่ยโอ้ยโชคดีนะขอบคุณหลวงปู่ขอบคุณหลวงตาขอบคุณทุกคน <laughs> ที่สร้าง <laughs> สถานที่พักกายพักใจให้หนูให้ผมนะครับเนี่ยคิดออกแล้วนะ ต่อไปข้างหน้าคิดออกแล้ว
ครับ
พอคิดออกแล้วเราคิดถึงเราแล้วตอนนี้ อืมพอคิดถึงเรากระแสเราก็ไปแล้วตอนนี้ คิดถึงหลวงปู่กระแสหลวงปู่ก็ไปหลวงปู่ท่านทำยังไงในอดีตมันก็มีความรู้สึกขึ้นมาละ เพราะมีสายใหญ่ แฮ่ คิดได้นะครับ ถ้าคิดได้รีบทำซะนะถ้าคิดไม่ได้
ครับ
<laughs> ก็มัวไปทำอะไรก็ทำไปเถอะ
อืม <laughs>
อ้าวก็ถูกแล้ว
อืม
ทำให้ใครไม่ได้เนี่ย
เราใครทำใครก็ได้ใช่ไหมครับ
ไม่ได้ไม่มีใครทำให้ใครได้
ครับ
ทำเอง
อืม
แต่ทำลูกก็ได้อยู่
<laughs>
ตู้นี่ทำลูกได้
ครับ
เจริญเผ่าพันธุ์ได้ แล้วทำเองไม่ได้ไง
มี เสกเด็กเข้าท้อง
สิ่งที่ทำเองได้ <laughs> ต้องทำเอง
ครับ
สิ่งที่ทำเองไม่ได้ก็ต้องไปช่วยกันทำประมาณนั่นแหละ
อืม อ่า
เอ๊ะวันนี้เทศดีนะจริงๆแล้วนะเริ่มต้นก็เทศดีเลยเนี่ย
<laughs>
พูดดีเนี่ย
ครับ
คงจะมีคนบริจาคอยู่นะเนี่ยอย่าลืมมาสามบัญชี อ้าวมีอะไรถาม
ครับ
<laughs>
โอ้ขึ้นหายเมื่อกี้
คลื่นหายเหรอ คลื่นหายก็
เดี๋ยวนะ
ใช้ตาเป็นประโยชน์
ครับ
ถ้าตาสัมผัสแล้วคลื่นมันจะมาที่ใจ
อ๋อ
แล้วมันจะต่อออกไปอีก
ครับ อย่างดงฤาษีนะครับหลวงตา ทำไมหลวงตาถึงคิดที่จะสร้าง ดงฤาษี
ตรงฤาษีไม่มีข้อวัดเลยนะทุก มันได้หลากหลายเลย
ครับ
จะเป็นฤาษีก็ได้จะเป็นนักบวชก็ได้จะเป็นแม่ชีก็ได้จะเป็นพระก็ได้จะเป็นผัวเมียก็ได้ เข้าใจไหม
อืม
มันไม่มีไม่ใช่วัด
ครับ
ไม่ใช่ไม่ใช่สารปฏิบัติธรรมเป็นฤาษี ผู้มีตบะ
อืม
ผู้มีความอดทน ผู้มีความเพียร
ครับ
ผู้มีความ เพียรอย่างยิ่ง
อ๋อ
งั้นจะมีคนมาอยู่ที่นี่อยู่โดยไม่ไม่ได้ทำอะไร
ครับ
อยู่ในกุฏิอยู่ใน ถ้ำ หรือไม่อาบน้ำในอนาคตจะมีอยู่นะ
อืม
ไม่อาบน้ำไม่แปรงฟันไม่อะไรทั้งนั้น
ครับ
คือคือเรา คือมาฝึกที่นี่แล้วแต่จริตของท่าน แล้วแต่ความชอบ
อ๋อ ครับ
แล้วแต่ความพอใจความยินดีของแต่ละท่าน
ของตัวท่านเอง
ถูก
ครับ
ท่านอยากมีฤทธิ์ท่านก็มาฝึกได้ ท่านอยาก ทำขึ้นแบบหลวงปู่ก็ได้มันมีได้หลากหลายเลย
ครับ อ๋อ เพราะก็มีญาติธรรมเหมือนเขาก็สงสัยนะหลวงตาว่าทำไมหลวงตาถึงเลือกที่จะสร้างเป็นดงฤาษีสร้างเป็นสถานธรรมแต่หลวงตาไม่ทำเป็นวัดหรือหลวงตามองเห็นในอนาคตว่ามันอาจจะมีอะไรที่มันยุ่งยากหรือมันง่ายต่อยุค
ถ้าเราเป็นวัด
ในอนาคต
เราก็อยู่กับ เราก็อยู่กับ พุทธศาสนา ศาสนาพุทธมันมีตั้ง สี่ห้านิกายเนี่ยทุ พุทธเราเนี่ย
ครับ
นิกายใหญ่ๆคือธรรม นิกายนิกายกับวัดทั่วไป ธรรมยุต นิกายใหญ่ๆมีสองนิกายมีธรรมยุตกับมหานิกาย แล้วมีจีนนิกายรามัญนิกายอนัมนิกาย มอญนิกาย นิกายสุดท้ายเนี่ยอาจจะเป็นเราก็ได้แถวเนี้ย เละเทะนิกาย นิกายเละเทะใช่ไหมทีนี้ถ้าเราอยู่โดดเดี่ยวเนี่ย ไม่ขึ้นกับใคร
ครับ
ขึ้นกับพรหมปัญโย ดู ขึ้นกับวิริยะตโล พรหมปัญโยอุปถัมภ์ประมาณนั้นแหละ เราฝึกในการเวียนว่ายตายเกิด
ครับ
เราฝึกในท่านสัมผัสเรื่องความสงบ ให้สัมผัสเรื่อง ฤทธิ์ จะเป็นบุญญาฤทธิ์หรือจะเป็นอิทธิฤทธิ์หรืออะไรก็ตามนะท่านมาฝึกได้ เรามีพร้อม สถานที่พร้อม อาหารพร้อม ไม่ใช่ฝึกสองสามวันกูก็ไปแล้วนะไม่ใช่ ถ้าฝึกก็ฝึกจริงๆแล้วหลายปีนะ
ครับ แล้วอย่างเรื่องของการฝันนะครับหลวงตาการที่เราจะฝันถึงใครสักคนหนึ่งที่เราไม่เคยเจอหรือไม่รู้จักแสดงว่าส่วนหนึ่งเรามีสายใยความผูกพันเกี่ยวกับข้องกับคนนั้นหรือเปล่า
มีฮะ ความรู้สึกถ้าเราอยู่กับหลวงปู่หรืออยู่กับพระหรืออยู่กับการสวดมนต์เนี่ย
ครับ
เรามองเราก็เป็นความรู้สึกแล้วทุก ความรู้สึกผูกพันหรือไม่ผูกพันหรือเฉยเฉย
มอง ครับ
หรือรู้สึกดีหรือไม่ดีมีฮะ
อืม
ถ้ามีความรู้สึกไม่ดีมีความรู้สึกโกรธอะไรเนี่ยก็ต้องห่างๆหน่อย
ครับ
เพราะมันเป็นคลื่นที่ ปะทะกันในอดีต
<laughs>
มันมาปะกันแล้วก็มีความเกลียดชังกันเลยโดยที่ไม่รู้จักกันเนี่ย
ครับ อืม
บางที เห็นหน้าแล้วเออ คุ้นๆอะไรประมาณนี้รีบเข้าไปเลย ถ้าดูเฟอร์นิเจอร์เยอะๆก็รีบไปขอสตังค์เลย เขาให้แน่นอนนะ
ครับ
อย่าไปขอตรงๆนะ
อืม
พี่ทำบุญกับหนูไหมนะหนูไม่มีอาชีพหนูเป็นนักบวช
ครับ
พูดตรงๆเลยอย่าไปอ้อมค้อม
อืม
เวลาขอขอตรงๆเลย
ครับ
เขาก็ให้อยู่นะดูก่อนก็นะมันมีความรู้สึกกับเขา พอมีอันมีหรือเปล่าอะไรประมาณนี้
และอย่างบางคนที่เราเจอเรามีความรู้สึกขึ้นมาว่าเหมือนเราต้องเมตตาเขาช่วยเหลือเขาช่วยคนนี้แล้วเราจะช่วยเขาได้
ประมาณนั้นแหละ หรือถ้าไม่พูดก็ต้องใช้การอธิษฐานใช้การนึกเอา
ครับ
เวลานึกอธิษฐานก็นึกถึงหลวงปู่ฤทธิ์จักรพรรดิไปที่เขาแล้วก็ ถ้าเกี่ยวพันกันก็ ล้วงมือในกระเป๋า <laughs> ก้าวเท้าเข้ามา ล้วงเข้ามาแล้วก็มาบริจาค
ครับ
พุทธังสตังใส่ย่าม
อ๋อ
ธัมมังสตังใส่ย่าม
อันนี้เป็นการพิสูจน์เรื่องคลื่นเรื่องความรู้สึก
กลางย่ามไว้เลย
<laughs> อืม ครับ
ถ้าไม่พูดก็ใช้ ใช้การอธิษฐานเอา
อืม
เคยทำนะตู้ที่พูดนี่เคยทำอยู่
ครับ
แต่ตอนหลังนั้นไม่ได้ทำ เพราะมันมองใครแล้วก็โอ้ มันรู้สึกคุ้นๆทุกคนแหละ
<laughs>
ก็เลยไม่ได้ ไม่ได้เจาะจง
ครับ ถ้าเกิดว่าอยากรู้ว่าวิญญาณเทวดาเนี่ยมาสวดมนต์กับเราจริงไหมต้องพิสูจน์อย่างไรเนี่ย
ไม่ยากหรอก ที่ไหนมืดๆไปอยู่ที่นั่น อย่าไปอยู่ที่สว่างนะ คือสว่างเนี่ยมัน มันมันมันไม่วิเวก เนี่ยอย่างเงี้ยมาอยู่อย่างเงี้ยดึกๆมาเนี่ย ที่ถ้ำก็ได้ดึกๆตีหนึ่งตีสองไม่มีใครเนี่ย สวดสบายๆนะสวดเนี่ย บอกหลวงปู่ยัง บอกท่านก็ได้หลวงปู่เนี่ย ฝึกมาตั้งนานนะอยากสัมผัส เขาว่าเวลาสวดเงินมีเทวดามีวิญญาณมาสวดด้วยหนูอยากสัมผัส จะได้เจริญศรัทธาอะไรประมาณนี้
ครับ
ทำบ่อยๆเดี๋ยวก็สัมผัสเองนะ
อย่างการขอแบบนี้ไม่ได้เป็นการท้าทายหรือลบหลู่ดูหมิ่นใช่ไหมครับ
ไม่ฮะพิสูจน์ไง เป็นการพิสูจน์นะ แต่ท่าน ท่านหลวงพ่อนะ จริงๆนะท่านท่านให้ใช้ปัญญา เวลาจะขออะไรนะ
ครับ
ปัญญา อ้อมๆหน่อยประมาณนี้
ฝึกให้เราฉลาดบ้างนะครับครับ
เออท่านท่านชอบคนลวกๆอะไรประมาณนี้เขาจะว่าลวกไหม
ลวบแปลว่าอะไรครับ
ลวกแปลว่าอะไรจุ ฉลาด
ฉลาด
ลวก
อืม
ภาษาทางเหนือเนี่ย
<laughs> ครับ อ่าเมื่อเช้ามีโอกาสได้เจอชาวต่างชาติคนหนึ่งนะครับหลวงตาแล้วก็มีโอกาสได้พูดคุย กันพอประมาณพอจะแยกกันเนี่ยทำไมถึงมีความรู้สึก อัดอั้นตื้นตันอยากจะร้องไห้ทั้งๆที่เพิ่งเคยเจอกับเขาแค่ครั้งแรกเนี่ยนะครับ
อ๋อมันเคยพลัดพรากจากกัน
ครับ
พอจะจากกันอีกก็เลยมีความรู้สึก อัดอั้นตันใจ ในอดีตก็เคยพลัดพรากจากกันนะ
อ๋อ ครับ
พอโยนมาเจอจ๊ะเอ๋กันแล้วก็พรากจากกันอีกแล้วอะไรประมาณเนี้ย
อืม
สายใยแห่งกรรมในอดีต
ครับ
และสายใยแห่งกรรมในปัจจุบัน
ครับ
ไม่มีอะไรตัว นี่คือความรู้สึก นี่คือพิสูจน์ในการ ในเรื่องรูปกับนาม ตาเห็นรูปจิตสัมผัสโดยนามธรรมคือความรู้สึก
อืม
ถ้าไม่มีรูปเราก็ไม่สามารถรู้ได้ละ ไอ้คนนี้มันเกี่ยวพันกับเราหรือเปล่า
ครับ
มันเป็นอะไรกับเราเพราะไม่มีรูปให้เห็น นั่นแหละที่เรียกว่ารูปกับนามกายกับใจ
อย่างเรื่องการจากลาการพลัดพรากนะครับหลวงตาเหมือนทุกคนรู้ว่ามันเป็นเรื่องปกติแต่พอถึงเวลาเอาเข้าจริงๆทำไมเราถึงต้องเป็นทุกข์เศร้าเสียใจกับมันเนี่ย
ก็มันติด ก็มันชินเลยตุ
ครับ
ผัวเมียญาติหลวงตาบางบางบางคู่นะ ขนาดเวลาตายก็ยังไปเผาพร้อมกันเลยตุ ใช่ เราเผาพร้อมกันนะ เมียตายก่อนผัวตายทีหลังยังเผาพร้อมกันรอไง ประมาณนี้ความผูกพันสายใย
ครับ
เรียกว่าสายใยแห่งกรรม
อืม
หนีไม่ออกนะ บางคนนะ ผัวซ้อมทุกวันยังหนีไม่ออกเลย เพราะสายใยแห่งกรรม อธิษฐาน อธิษฐานมา จะดูแลรักษาอนุเคราะห์ช่วยเหลือจะเป็นยังไงก็จะช่วยเนี่ย เสร็จเลย
เสร็จเลยครับ
เขาอัดเมื่อไหร่ก็ยังอยู่นั่นนะ
ครับ
จนกว่าสายใยแห่งกรรมจะคลายลงนะ กูไปแล้วล่ะตอนนี้
อ๋อ
ทนมานานแล้ว
ครับ
ประมาณนี้ ตัดขาด สายใยขาด ระยะเวลาของกรรมหมด
อืม
แต่เรานี่ไม่ใช่นะ <laughs> เรานี่ไม่หมดนะ
ครับ
สายใยแห่งกรรมเราอยู่กับหลวงปู่อยู่กับพระพุทธธรรมพระสงฆ์เนี่ยอยู่ตลอดเวลา เราสร้างสายใยกับท่านตลอดเวลา
อืม เหมือนเรา
แม้แต่นอนเราก็ยังสวดมนต์ให้หลับ
อ๋อ
เราหลับเราก็ฝันไปกับท่าน
ครับ
สายใยเป็นไง
อืม
แน่นไหม เข้าแน่นไหม
ครับ
แน่น <laughs> เวลาเห็นใครทำอะไรเนี่ย ทำความดีเราจะมีความรู้สึกปิติ นั่นไม่เริ่มมีสายใยแล้วเพราะคลื่นท่านคือคลื่นของคนบันทึกบุญ
ครับ
ผู้ที่บันทึกบุญ คือบันทึกได้ทางตาหูจมูกลิ้นกายรูปรสกลิ่นเสียง
อืม
สายใยแห่งกรรม
ครับ
นี่ แล้วมันก็จะรู้ด้วยว่าเวลา สาธุเนี่ยรู้ด้วยว่าเขาทำตรงนี้อนาคตจะเป็นยังไง
อืม
สายใยมันไปจากปัจจุบันไปอนาคตไกลนะ
คือมองคนออกเลย
ใช่
ว่าคนนี้เนี่ยเดี๋ยวจะเป็นอย่างนี้นี้งี้งี้
ใช่
อ๋อ
นี่ควาคือความรู้ในพุทธศาสนา
ครับ
โดยที่การฝึกฝน ทำไมเราต้องให้ท่านกินนอนสวดมนต์ ไม่ให้ท่านทำอะไรเพราะอยากให้ท่านรู้เรื่องของสายใยแห่งกรรม ความดี ของพระพุทธเจ้าในอดีตโน้น
มาเปลี่ยนสายใย ครับ
ตั้งแต่องค์ปฐมมาองค์ปัจจุบันและองค์ข้างหน้า
อืม
มันไม่มีที่สิ้นสุดอ่ะ
ครับ
มันโอ้สมบัติผัดกันชมไม่มีของใคร เราเรียนรู้ มันก็มีประโยชน์ในอนาคต เราเรียนรู้ตัวเองได้มันก็แก้ไขตัวเองได้แก้ไขมนุษย์แก้ไขวิญญาณได้ เรื่องทรัพย์เรื่องอะไรไม่ต้องไปพูดถึงท่านบอก
ครับ
ถ้าเองเรียนเนี่ยมันมาเอง
อืม
เอาจริง
ไม่ต้องกังวล
หลวงตา ไม่มีอะไรเลย
ครับ
เวลาบวชก็ตัดหมดเลย เวลามาก็ไม่มีเลยเลย
ครับ
ใช่ไหมมาอยู่ถ้ำหลายปี ก็ไม่มีอะไรเลย ถ้าอยากมีก็มี
โอ้
ถ้าไม่อยากมี ก็ไม่มีก็ได้ ถ้าหลวงตาไม่ทำมันก็ไม่มี
ครับ
ถ้าหลวงตาทำอย่างนี้ทำไปเรื่อยไม่หยุดมันก็มีมาเรื่อยๆก็ไปเรื่อยๆ
อืม
ผูกพันกับมนุษย์สัตว์วิญญาณนั่นแหละที่พบเห็นไปเรื่อยๆเรื่อยๆโอ้ยาวไกล ไม่ต้องไปพูดถึงหรอก หลายอสงไขยข้างหน้านู้น
อืม
ทั้งวิญญาณทั้งมนุษย์ทั้งหลายเนี่ยชาตินี้ เก็บ ท่านให้เก็บ
เก็บ
ใหญ่ก็เก็บเล็กก็เก็บน้อยก็เก็บเก็บหมดเลย
หมาย หมายถึงเก็บบุญบันทึกบุญ
เก็บบุญดีตุ
ครับ
เก็บทางตาหูจมูกลิ้นกายจากรูปรสกลิ่นเสียงอ่ะ
อืม
บุญรักษาไหม รักษา
ครับ
อยากรวยได้ไหมได้ ถ้าเชื่อนะ
อ๋อ
ถ้าไม่เชื่อก็แล้วไป ไม่ต้องไปทำอะไรแล้วหลวงตาก็บอกทุกคนนะ เด็กๆทั้งหลายนะสมัยก่อนนะอย่าไปเรียนเลยสวดมนต์เนี่ยเองอยากรวยก็ได้ใช้เวลาหน่อย เองเรียนป.ตรี ป.โท ป.เอกทำงานแล้ว อายุห้าหกสิบปีไม่รู้จะรวยหรือเปล่าคิดออกไหม หัวเป็นน็อตตัวเป็นเกลียวปวดหัวมั่งหัวปวดปวดหัวหัวปวดแต่เมื่อฝึกกรรมฐานเนี่ยไม่ต้องทำอะไรเลยหัวโล่งๆคิดออกหมดแหละ
ครับ อืม
แต่มันจะเชื่อไหมล่ะ
ค่อนข้างยากนะครับในยุค
แต่หลวงตาเชื่อนะถึงจะเป็นอย่างเนี้ย
ครับ
<laughs> เชื่อถึงจะเป็นอย่างเนี้ย
อืม
มันไม่ปกติไง ถ้าเชื่อแล้วก็ไม่ปกติแล้ว
ถ้าเกิดว่าอยาก เริ่มเป็นผู้มีประโยชน์อยากเริ่มทำงานให้หลวงปู่นะครับหลวงตา
มีประโยชน์กับตัวเองก่อนอันดับแรกเลย อารมณ์เสียเมื่อไหร่ก็เปลี่ยนทันที
ครับ
เปลี่ยนอารมณ์อารมณ์ทางโลกทั้งหมดนะตาหูจมูกลิ้นกายรูปรสกลิ่นเสียงอย่าไปเปลือกอย่าไปเสือกอย่าไปโน่นนี่นั่นนะสวดมนต์ภาวนาอย่างเดียวเลย สวดมนต์แผ่เมตตาโมทนาบุญบันทึกบุญไม่ไม่ก็นอน
อืม
ลองทำดิ สักห้าปีอะ
ครับ
อะไรจะเกิดขึ้นเอา ดังนะทุก
ดังกับวิญญาณ
ดังเลยนะ โอ้ ดงฤาษีมีอยู่คนหนึ่งพูดสองคำเลยเนี่ยใครถามก็สองคำ ตั้งหลายปีแล้ว ห้าหกปีก็ยังพูดอย่างเงี้ย
<laughs>
โอ้ดังไม่รู้
ครับ
ดังระเบิดเถิดเทิงเนี่ยมันต้องมีความอดทนอย่างยิ่งเลย
โอ้โห
ไม่ไปไหน ทำได้ไหมล่ะ ถามว่า ลำบากไหมชีวิต หลวงตาว่าหน้าห้องนี่คงจะเต็มไปด้วยอาหารแล้วนะเช้าเช้า
ครับ ก็จะมีคนมาหามาดูมา
โอ้เห็นหน้าก็รู้แล้วมันมาทำไม
ครับ
ก็ฝึกทุกวันไม่รู้ได้ยังไง
อืม
นั่นคือเป็นผู้มีประโยชน์จริงๆละ จะเอาจริงๆไหมล่ะเอาจริงๆก็ฝึกจริงๆสิ
อืม ครับ
<laughs> เอาเล่นๆก็ฝึกเล่นๆอย่างเราเนี่ยนะโน่นนี่นั่นโน่นนี่ไปเรื่อยๆ
<laughs>
ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบอะไรประมาณนี้เฮ้ยไม่ต้องรีบไปเถอะ แต่ถ้าตู้รีบก็ตู้ต้องอยู่เลย
ต้องอยู่ฝึกเอาจริงเอาจังทิ้งทั้งหมด
อ่า พอสิบปียี่สิบปีข้างหน้าห้าสิบหกสิบนี่ดัง ดังไม่ใช่ดังในหมู่มนุษย์อย่างเดียวนะตุ ดังสามโลกธาตุเลย เพราะตุสวดมนต์แผ่ทุกวันทุกวินาทีเลย งานหลักคือการสวดแผ่
ครับ
พิจารณา <laughs> อย่างเดียวเลยเดินไปเดินมาก็สวดก็แผ่ไปเรื่อยๆนะชินไหม
อ๋อ อ๋อ
ชินแต่มันทำยากแค่ไหน
ครับ นึกว่าถ้าเกิดว่าหลังอย่างเราจะเอาจริงเอาจังเราจำเป็นต้องไปหาที่ตามป่าตามเขาอยู่คนเดียววิเวกงี้ไหมครับ
หาได้ขอให้มีอาหารครับ ปัญหาอย่างเดียว อาหารนะสำคัญ
อืม ที่ไหนก็ได้
ปัจจัยสี่นะสำคัญ
ครับ
ที่นี่พร้อม เนี่ยปัจจัยสี่พร้อมนะ สร้างไปเรื่อยๆพร้อม เขาไม่ยุ่งกับท่านหรอกอยู่เถอะอยู่กี่ตลอดชีวิตก็ได้อยู่ปีก็ได้
ครับ
อย่าไปทำคือเดือดร้อนให้ใครกันแล้วกัน
<laughs>
พูดวันละสามคำครั้งละสามคำก็ได้ เขาไม่ว่าอะไร
อืม
ยิ้มอย่างเดียวเลย เวลานอนก็ยิ้ม เวลาสวดมนต์ก็ยิ้ม
ครับ
<laughs>
พูดให้น้อยฟังให้มากพิจารณาให้มาก
ถูก ถูก
อืม
มันมันก็ค่อยๆทำจริงๆมันทำยากแหละแต่ว่าถ้าค่อยๆทำ
ครับ
แล้วอย่าหยุดเนี่ยนะ ค่อยๆทำจากวันเป็นเดือนจากเดือนเป็นปีค่อยๆทำไปเรื่อยๆมันก็ชินไปเองอะทุก
อืม
มันมองขาดเลยนะ
ครับ
มองมนุษย์มองสัตว์มองวิญญาณสัมผัสมันขาดเลยทุก
อืม
ถ้าทำได้จริงๆนะต้องใช้เวลาหน่อยนี่เอง
ต้องอดทนนะครับ
ก็มันอยู่กับตัวเอง ไม่ยุ่งกับใครทั้งนั้น
ครับ
โทรศัพท์ก็ทุบทิ้งไปเลย
อืม
ไม่ต้องไปสนใจแล้ว ใช้โทรจิตพอ
ครับ
อย่านึกถึงใครอะซีกันก็ เวลาสวดกันนึกไปเลย พิซซ่าพรุ่งนี้อย่าลืม สิบเอ็ดโมง ถ้าไม่มาก็ฝึกใหม่ แสดงว่ากำลังไม่พอ
ครับ
<laughs> ถ้ามาโอแสดงโอ้ นี่ของกินยังมาแล้วเนี่ยอย่างอื่นมันไม่มาเป็นไปไม่ได้หรอก
อ๋อ
นะมันต้องทดสอบว่า <laughs> ตัวเองฝึกแล้ว <laughs> มัน มันได้อะไรเนี่ยปัญหาตรงเนี้ย
ได้อะไรบ้างที่ฝึกมาที่ลงทุนมา
เออ มันต้องพิสูจน์นะมันได้หรือไม่เนี่ยเออ
ครับ
มันไม่ยากหรอก เพราะเราก็มีคนรู้จักเยอะญาติก็เยอะอยู่แล้ว
ครับ
มันก็พอมีแหละบางคน
อ๋อ
มันไม่ใช่คนไร้ญาติขาดมิตรที่ไหนอย่างน้อยก็
ครับ
<laughs> เคยเห็นคนรู้จักกันอย่างแม่ชีมาอยู่กันนะสนิทกันเนี่ยเอา แม่ชีห่างไปไหนเนี่ยใช่ไหมเออเราก็นึกถึงเขาได้ไง
อืม
แม่ชีตอนนี้ล่ำซำไม่ใช่เหรออะไรประมาณนึก
ครับ
เอาสตังค์มาถวายหน่อยอะไรประมาณนี้ก็ได้ถ้าอยากได้ตังค์
อ๋อ ครับ
มาทำห้องน้ำให้หน่อยอะไรประมาณนี้
แล้วอย่างถ้าเกิดว่าเอาฝึกมาสักระยะหนึ่งสวดมนต์มาสักระยะหนึ่งแล้วลองอธิษฐานตามที่หลวงตาบอกทีนี้ผลมันเริ่มมีคนฝันถึงเราบ่อยขึ้นมากขึ้นทุกวันเนี่ย
ถูก ถูกนะมาถูกทางแล้วล่ะ
อ๋อ
มาถูกทางแล้ว
ครับ
โอกาสข้างหน้าคือเป็นผู้ผู้มีประโยชน์กับตัวเอง ไม่บวชก็อยู่วิเวกละ
ครับ
เริ่มจะ ทำงานทางจิตแล้ว
อืม
ไม่ทำไม่ทำงานทางปากแล้วล่ะ ทำงานทางจิตอย่างเดียวแล้ว
หลวงตาบอกงานทางจิตนี่เหนื่อยกว่างาน
มันก็เหนื่อยนะโต
ภายนอกนะครับ
มันต้องนึกตลอดนะ <laughs> มันสวดมนต์เมตตาโมทนาบุญบันทึกบุญมันนึกตลอดนะ
ครับ
เพราะมันชิน คลื่นมันมาเนี่ยโต เวลาคนในอดีตญาติโกโหติกาในอดีตเราและปัจจุบันเนี่ย มันมาเราเนี่ยเราไปเอง
ไปเองรู้เองเลยนะครับ
ใช่มันมันมาแล้วเราก็ต้องรีบไปไง เหมือนเราฝันน่ะฝันว่า
อืม ครับ
ไปโน่นไปนี่เราตื่นขึ้นเราก็ต้องแผ่ย้อนหลังไง
อืม
จิตมันเป็นอย่าบอกแล้วจิตมันเป็นตัวรู้ไงเวลาใครเขานึกเราเนี่ยมันก็เราก็จะรับรู้ไง
ครับ
รับรู้เราก็รีบทำไป
อืม
รีบแผ่ช่วยผมด้วยโน่นนี่นั่นเราก็จะเห็นหน้ามันปั๊บเอ้ยคนนี้มัน กำลังเป็นทุกข์นี่หว่า
ครับ
มันจะมีความรู้สึกเลย
อืม
ในหลวงพ่อท่านก็ทำอย่างนี้แหละ
เพราะอย่างเรามีความรู้สึกว่าคนเนี้ยกำลังนึกถึงเราอยู่คิดถึงเราอยู่แล้วเราก็โทรไปหาเขาเขาบอกกำลังคิดถึงอยู่พอดีนึกถึงอยู่พอดี
ถูก ถูก ในอนาคตคลื่นที่เขาคิดถึงเนี่ยคิดถึงเพราะเหตุอะไร
อืม อ๋อรู้รายละเอียดเพิ่มขึ้น
ถูก
อืมถ้าคิดถึงเพราะอยากยืมตังค์เราเราก็จะ
ถูก
เลี่ยงได้
เราก็จะรู้แล้ว <laughs> ถ้าคิดถึงเราอยากจะปรึกษาเรื่องเราอะไรชีวิตของเราเออเราก็จะตอบไปเลยชีวิตเองอ่ะมันเด็กๆชีวิตข้ามันยิ่งกว่าเองอีกนั้นเป็นทุกข์ยิ่งกว่าเองอีก
อ๋อ ครับ อืม
มันก็ไม่ถามแล้วตอนนี้
ครับ
หลวงตาก็ใช้มุมนี้ฮะ มีคนมา มาถามเรื่องชีวิตโน่นนี่นั่นบอกโอ้เราเนี่ย วุ่นวายหลวงตาวุ่นวายกว่าเราอีก แก้ไขไม่ได้หรอกโน่นไปหาหลวงปู่โน่น
ครับ
พอหลวงตาก็วุ่นวายอยู่ก็หาอยู่ท่านทุกวัน
อืม
ทุกเวลาประมาณนี้แหละมันก็เลยไม่ได้คุยต่อ
ครับ
แล้วตัดปัญหาไปไง
อ๋อตัดบท